ครับก็เป็นชุด Pajero โหลดนะไอ้ Pajero ยกสูงไว้พอดีเป็นโหลดเลยวะ Pajero ยกสูง Iron Man full set นะครับอยู่ 15,500 บาทใครใช้ Pajero ก็รีบคว้าไว้ด่วนเลยนะราคานี้ full set นะโช๊คพร้อมสปริงนะครับพร้อมติดตั้ง รับประกันให้ตัวนี้รับประกันให้6 เดือนครับโดยผมเลย ถ้าเสียอันนี้ขออนุญาตซ่อมมาให้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ไอรอนแมนซ่อมได้แล้วนะใครมีไอรอนแมนโฟมเซลล์อยู่แล้วแบบมันเสียหรือว่ามันเสื่อมเลยอยากจะให้มันกลับมาฟิตดีเหมือนเดิม ค่าทำอยู่ 8,000 บาทนะครับ4 ตัว พี่โรจน์ร่มเกล้าสวัสดีครับพี่ อันนี้ไม่มีใครเหมาะกับพี่อีกแล้วนะ คู่หลัง Ozy ปรับ24 revo อายุ 7 วันนะครับผมรับประกันให้เป็นของใหม่3 ปี 100,000 กิโลคู่หลัง Ozy นะ revo นะครับ 14,000 บาทครับปัจจุบัน 17,000 บาทนะครับปรับ24อันนี้รวมพร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยมือสองที่นี่เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับคือว่ามันไม่เปลืองเงินที่ต้องไปติดตั้งเอง มันเสียก็ตามมาจี้ผมได้มันถ้ามันหมดอายุซ่อมผมก็ซ่อมกับผมได้นะครับถ้าเกิดว่าดูแล one stop service ทีเดียวเสร็จเลยไม่มีการโดนทิ้งไม่มีการซื้อไปแล้วไปลอง mix แล้วพลาดกูตายเลยอะไรเงี้ยถ้าซื้อคืนกลับผมก็รับนะครับก็อัตราทดกำไรก็ประมาณ 20% ที่ลดลงไปเพื่อจะหมุนเวียนได้นะใครอยากเล่นมือสองเอาไปวนเล่นเนี่ยสบายมากเลยนะครับมีเยอะมากเลย จะเอาอะไรก็บอกกันมาได้ครับ ตอนนี้มือสองที่มีเนี่ยบิลสไตล์สีเหลือง อเมริกานะของ Fortuner 4 ตัว 13,500 ครับ แล้วก็คู่หลัง Ranger Yss ครับทั้งหมดคือสภาพดีหมดขออย่าดูรูปแล้วกันนะมันเสียเวลามันไม่ได้ คู่หลัง Yss Ranger นะครับ 3,500 แล้วก็คู่หลัง Fox ของ D-Max นะครับ9,500 ครับแล้วก็คู่หลัง Fox ของ H1 ครับ 9,500 เหมือนกัน ฝนตกแล้วเหรอเนี่ย ใครเข้ามาแล้วเจอผมตอนนี้ช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดยาวไปเลยเดี๋ยวไปทดสอบรถก็เอาไปไลฟ์สดในรถด้วยนะ ตอนทดสอบจะได้รู้กันเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับว่าผมทำอะไรบ้างเวลาไปไลฟ์สดเวลาเอาไปทดสอบรถที่เห็นว่าหายกันไปนานไปทำอะไรวะ ช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยครับผมถ้าชอบใช่ถ้าไลค์แชร์นะครับ ไปทำอะไรวะ ใครมีปัญหาอะไรถามมาได้นะครับ ตอนนี้เปิดหน้าจอเครื่องหนึ่งไว้ดูแล้ว พี่โรจน์ร่มกล้าสวัสดีครับ อย่าลืมพี่ อยากให้ได้ไปจริงตัวนี้ Ozy ปรับ24คู่หลัง มันประหยัดไป 3,000 โดยที่เราได้มันเป็นของใหม่นะครับ เพราะว่าใช้ไป 7 วัน แล้วก็ผมรับประกันให้เป็นของใหม่เลย ผมใส่ monotube 2.0 ไม่ได้เปลี่ยนสปริงครับ คุณธนวัฒน์ ความรู้สึกทุกวันนี้แน่นหนึบแต่ไม่นุ่มบวกโครงด้วย for 2.4 ขับ 2 ครับแก้ไขได้ไหม แก้ได้ครับ อาการที่ว่ามาคือมันแน่น firm แต่มันไม่มั่นคง อันนี้เข้าใจคืออาการที่เราเปลี่ยนโช๊คมาโดยที่ไม่เปลี่ยนสปริง หรือสปริงมันไม่ค่อยเข้ากันกับตัวรถกับตัวโช๊คครับ อย่างแรกผมต้องดูความยาวของโช๊คก่อนว่าเป็นแกน standard ยกสูง หรือว่า standard ปกติ หรือ standard โหลดเตี้ยนะครับ หรือตัวโหลดเตี้ยเลย หรือตัวยกสูงเลย ซึ่งมันก็มีบ่อยเหมือนกันที่บางทีร้านค้าใส่มาให้เราโดยที่เขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ว่ามันใช้ได้แต่ว่าจริง ๆ แล้วโช๊คสำหรับ standard ถึงยกสูงผมต้องเรียนอย่างนี้ มันไม่มีนะ แต่คนจะบอกอ้าวมิวสไตล์ยังมีเลยเลื่อนล็อกได้ยกสูงเลื่อนได้ลองเลื่อนดูครับแม่งจุก มันวิ่งไม่ได้ คือมันได้ทางรูปทรงว่ายกสูงได้จริงอะยกขึ้นมาสูงจริง แต่ไม่ได้เรื่องสมรรถนะการวิ่งการใช้งานครับ ดังนั้นเวลาเราเลือกโช๊คอัพต้องเลือกให้ตรงตามสเปคเลยว่า โหลดเตี้ยธรรมดายกสูง โช๊คยกสูง เอาไปใช้กับรถ standard ยังพอได้ โช๊ค standard ไปใช้กับรถโหลดเตี้ยยังพอได้ แต่โช๊คโหลดเตี้ยไปใช้กับรถยกสูงหรือ standard ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันสั้น โช๊คที่สั้นไป มีผลแย่กว่าโช๊คที่ยาวไปนิดๆนะครับ อย่างแรกคือสปริงแข็งสปริงตึงโอ้ยแม่งตามมาด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เยอะมาก Fortuner 2.0 monotube แล้วก็ ผมขอเปลี่ยนสปริงนะครับ ขอเป็นสปริง Yss ครับ 13,800 บาทครับ หาย ถ้ายังไม่หายเขาก็จะมีการปรับแต่งโดยผมเองอีกทีหนึ่งที่ปรับตรงส่วนของกันโคลงแล้วก็ระยะการขึ้นลงของสปริง แต่รับรองจบแน่นอนครับมาที่นี่ก็คือใส่ไว้เซตไป แล้วก็ปรับแต่งแล้วลองวิ่งดู เติมแรงดันแก๊สเพิ่มขึ้นลงนะครับ ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้หลายอย่างนะครับ สนใจ ใส่ Pajero ครับมือสองประมาณเท่าไหร่นะครับ 15,500 บาทครับโช๊คพร้อมสปริงไอรอนแมนครับ สภาพสวยมากครับ ถ้าสนใจจองเลยนะกดเขียนว่าที่นี่ว่าจองเลยเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปขอเบอร์โทรไว้ด้วยครับ นี่ผมพิมพ์มาไว้ก่อนนะครับจะได้จำได้ อย่าพลาดจริงๆนะมันพลาดแล้วมันหาไม่ได้แล้วนะครับราคานี้โช๊คพร้อมสปริง 15,500 SK ซื้อ Yss ได้ยัง ทำอะไรไม่ได้ได้แค่โช๊คอย่างเดียว อันนี้เรียบร้อยเลยนะจองไว้ขอเบอร์โทรนะครับ มีคู่หน้าสตัดแบบเกลียวมือ2เซ Fortuner 2019ไหมครับถ้ามีราคาเท่าไหร่บ้างครับมีครับ เดี๋ยวก่อนนะครับมองหาอยู่แป๊บนึง มีเอาไว้ไหนวะ มีครับเป็น Ozy สตัดแบบเกลียวนะ เป็นซีรีส์ 8,000 นะครับ twin tube นะอันนี้เป็น strut แบบเกลียวขึ้นลงได้นะครับลงได้1นิ้วขึ้นได้1นิ้วครึ่งนะครับ มันเหมาะกับการใช้ standard หรือยกสูงขึ้นมาได้นิดมันไม่ตึงสปริงแต่มันยาวแต่มันโหลดเยอะไม่ได้นะครับ อันนี้คู่นี้คิดไป 4,500 บาทครับ สภาพสวยทุกอันนะขอไม่ชี้แจงให้ดูรูปนะครับแต่รับรองคืออย่างเยินเป๋เล่สุดก็ดู 80% มันไม่อยู่อย่างแรกคือซื้อมือสองต้องดูบูทหูโช๊คมันใช้ได้ไหมเพราะไม่งั้นต้องไปอัดออกสร้างขึ้นมาใหม่ทำใหม่ตรงนี้มันแพงครับเวลาถอดเข้าออก 1,500 อะไรเงี้ยน้อยต้องมีค่าแปลงหูอีก ตรงนี้ต้องดูให้ดีตรงนี้นะตรงนี้จำไว้นะครับซื้อโช๊คมือสองดูตรงนี้เลย ถ้าตรงนี้เยินนี่จบ มองข้ามเลยจนกว่าเขาซ่อมอันนี้มาให้ใหม่ MU-X 1.9 ใส่สปริงโหลด Ozy กับโช๊ค Ozy แบบปรับไม่ได้ที่สายไหมมาเซ็ตแบบนุ่มแต่โคลงเคลงขับเร็วแล้วหวิวไปหน่อยแก้ไขได้ไหมครับ แต่ชอบมันนุ่มสบายดีครับแต่โคลงไปหน่อย แก้ไขได้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงคือไม่ใช่หมายความว่าจะแก้ผมไม่รู้ว่าปัญหาตอนนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรถ้าปรากฏว่าโช๊คอัพมันเป็นแกนยาว หรือแกน standard แต่เอาไปโหลดเตี้ยเนี่ยมันก็จะโคลงโคลงหลงหลงเหลงเหลงนะครับถ้าโช๊คมันหนืดไม่พอก็ ปรับ อาจจะต้องขอมีเปลี่ยน สปริงหน้าหรือหลังอย่างละหนึ่งคู่นะครับอันใดอันหนึ่ง อันนี้หายแน่นอนครับ สปริงก็ trade แลกกับผมได้ แก้ได้ครับ จำเป็นต้องเลือกเอาสปริงที่มี compress เยอะขึ้นมาหน่อยกับ rebound เยอะพอประมาณ compress ต้องนำอันนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ใช้ได้กับตัวมันรถที่มีอาการโคลงคือ compress มันน้อย rebound มันเยอะกว่าก็ต้องแก้ด้วยการอัด compress เข้าไปโดยใช้สปริงแข็งแต่สั้น แต่ถ้าเป็นโช๊คที่มันมีความยาวแบบ standard อันนี้ต้องเปลี่ยนหลักสูตรใหม่เลยต้องเอาสปริงที่มีความยาวเหมาะสม
อันนี้ต้องเปลี่ยนหลักสูตรใหม่เลยต้องเอาสปริงที่มีความยาวเหมาะสม
อาจจะต้องขอยกสูงรถขึ้นมา ถ้าอนุญาตให้ยกสูงได้20 มิลเนี่ยหายเลยจบเลยไม่ต้องทำอะไรเลยครับแก้ได้เลย ถ้าอนุญาตให้ยกขึ้นมานะครับหายโคลงทันทีครับ บวกปรับเปอร์เซ็นต์การทำงานการโคลงนิดหน่อยครับหน้าหลังนะ อันนี้คิดอยู่ 9,000 บาทครับสปริงไม่ต้องเปลี่ยนเลยอันนี้ใช้ของเดิมเพียวๆ ใช้ Ozy เดิมเลยได้เลยนะครับ โช๊คสปริงมือ2ใส่ H1 มีไหมมีครับ คู่หลังนะ สปริง มีไอบักอยู่นะครับหนึ่งคู่เป็นคู่หน้าหรือคู่หลังไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วก็คู่หลังเนี่ยมีอยู่หลายตัวให้เลือกเลยครับ มีตั้งแต่ Profender ปรับ4 Iron Man นะครับ Overland ครับเสนอเป็น Overland แล้วกันนะครับ Overland อันหลัง ก็คู่หลัง Overland อยู่ 3,900 บาทครับ สปริงไอบัก มันมีอยู่คู่เดียวผมไม่แน่ใจว่าหน้าหรือหลังครับ แต่ผมอยากให้ใช้สปริงเดิมก่อนนะคู่กับโช๊คโอเวอร์แลนด์ดู ก็ดีขึ้นเยอะค่อนข้างมากแล้วเพราะสปริงไอบักใส่กับโอเวอร์แลนด์มันไม่ค่อยเหมาะกันนะครับมันถ้าซื้อเซตนี้ไปไม่ work ซื้อต้องซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งไปแต่พอดีสปริงมันมีแค่ข้างคู่เดียวไม่ว่าหน้าหรือหลังผมจำไม่ได้ขอเป็นลองโอเวอร์แลนด์ไปใส่ดูก่อนครับ 3,900 ใน S1 นะครับ สปริงมือ2จับคู่กับโช๊ค Yss หรือเปล่าครับวีโก้พรีรันเนอร์ อ๋อ มีครับแต่ต้องใช้กำลังภายในในการใส่นิดหน่อย เป็นตัวนี้ครับ silver นะสีทองนะครับมีค่าความแข็งเหมาะสมแต่คราวนี้คือใส่แล้วมันจะเตี้ยลงนิดหน่อยต้องหนุนหัวนิดนึงครับ ก็สปริง silver นะครับมือ2คู่หน้าอยู่ 3,900 บาทครับ พร้อมหนุนหัวให้เลยเรียบร้อยหนุนหัวผมขอ500กันครับ สวัสดีครับคุณเอกรบกวนถามโช๊ค OEM 2.5 กับจูนซีรีส์ 2 Way feeling โดยรวมแตกต่างกันเยอะไหม feeling โดยรวมไม่แตกต่างนะครับ แน่นๆหนักๆกระชับเหมือนกันแต่ว่าตัว OEM 2.5 จะมีอาการหน่วงมากกว่า rebound เยอะกว่า แต่ตัวจูนซีรีส์มันสามารถปรับเพิ่ม compress ได้ด้วยนะครับซึ่งแก้ปัญหาตรงนี้ที่ OEM 2.5 มันหน่วงไป มันเลยได้ feeling ที่ดีกว่ามันปรับได้2ทางครับได้เปรียบแต่คุณสมบัติภายในความรู้สึกเลยทุกอย่างมัน คล้ายๆกันสมมติเราปรับเบอร์4OEM 2.5 ปรับเบอร์4กับ ตัวจูนซีรีส์ปรับเบอร์4คล้ายๆกันครับ ครับ เข้ามาเลย ว่าไงเอ่ย
คันขาวเสร็จแล้วครับ
แป๊บนึง ตระกูล Profender นะครับทั้งปรับ4ที่เป็น mono ขึ้นมาเลยเนี่ย ตั้งแต่ Profender Mono 2.0 นะครับProfender Piggyback ปรับ8 Profender ปรับ8สาย Profender Queen Series Profender 2.5 2.0 June Series Feeling คล้ายๆกันหมดครับเป็นตระกูลอนุกรมเดียวกันคือสมมติเราปรับเบอร์4นะ ถ้าปรับเบอร์4นี่เหมือนกันเลยครับมันไม่จำเป็นต้องซื้อตัวแพง แต่ตัว 2.5 มันจะได้จากที่ กับตัว June Series มันจะได้ความหนักที่ตัวอื่นไม่สามารถให้ได้ หนักหน่วงนี่คือ stroke หนักวิ่ง200พวงมาลัยนิ่งขยับไม่ไหวแบบว่าไม่ขยับนะครับมันแน่นๆอย่างเงี้ยเป็น stroke หนัก revo ที่พี่เอกโชค Ozy ไปสี่ หน้าต้องใส่อะไรดีครับ ท่านหลังใส่โอเวอร์ใส่ revo ใส่ Ozy 24แล้วครับ หน้าก็ ผม ให้เลือกเป็นหน้าเป็น Ozy เหมือนกันแล้วกันครับมีเหมือนกันนะ หรือไม่ก็หน้า Bilstein ได้นะครับใส่ Bilstein ได้เลยเอา Bilstein ดีกว่าฟิตกว่าเอาหน้า Bilstein หลัง Ozy ครับอันนี้ได้คมกระชับ นั่งสบายครับผมมีวิธีทำให้ไม่มี Bilstein มันนั่งสบายนะแต่ว่าเอาคนอื่นไปใส่เฉยไม่เกี่ยวนะหมายถึงทั้งหมดที่ตอบนี่คือติดตั้งจากที่ผมไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปลองรถก่อนละ ไปลองด้วยกันเลย ใครมีคำถามอะไรแปะไว้ก่อนนะ ก็ไปลองรถด้วยกันครับ อันนี้ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวตรวจความสูงตรวจงานกันครับ ขอไปลองคันนี้กันแหละไป ไปแล้วคันนี้ลอง Fortuner Monroe นะครับว่าใส่ไปเป็นไงมั่ง เดี๋ยวแต่ละคนก็ลุ้นกันนะว่ามันออกมาจะดีไหมนะ คันนี้เลือกเอามือหนึ่งที่คุณภาพรองลงมา มากกว่าที่จะเลือกมือสองครับจากเหตุผลที่บอกครับเหตุผลหลักในการตัดสินใจคือคุณแม่นะเนื่องจากคุณแม่เลือกเองนะครับคุณแม่ก็ต้องชอบแบบนี้เราต้องตามใจท่านด้วย เพราะว่าของที่เลือกก็ไม่ใช่ของที่เลวร้ายครับไม่ใช่เลือกผิด ไม่มีผิดไม่มีถูกอันนี้